ผลปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดคือผลอะไรกันแน่ เพื่อนๆมีในใจกันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังแล้วก็เรามาดูกันในคลิปนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi69 ช่วงนี้เราก็จะปล่อยคลิปจัดอันดับกันมาเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นคลิปที่ผมสามารถทำมันได้เร็วที่สุดแล้ว <laughs> ผมก็จะได้แบ่งเวลาไปทำคลิปอื่นๆ เตรียมไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันได้อีกด้วย ที่ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆจาก One Piece หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวจากอนิเมะเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่รอคลิปผลปีศาจจาก FC อยู่เนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มทำการรวบรวมคอมเมนต์จากเพื่อนๆแล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ถูกเลือกเนี่ยไม่ต้องนอยกันไปนะครับ คลิปหน้ายังมีนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องใช้เวลาทำคลิปนี้นานสักหน่อย แต่คลิปผลปีศาจจาก FC เนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องรอนานกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับ process การทำงานมันเยอะนะ เอาละอัปเดตแผนการทำงานให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปสักหน่อยแล้ว เรามาดูทางด้านหัวข้อของคลิปนี้กันดีกว่าครับ กับผลปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชที่เราก็จะหยิบผลปีศาจสายโซออนแท้ๆเนี่ย <laughs> มาจัดอันดับกันนะครับ ไอ้พวกผลปีศาจสายพันธุ์สัตว์มายาหรือพันธุ์สัตว์ดึกดำบรรพ์เนี่ยเราจะไม่ได้หยิบมาในคลิปนี้นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Shinobi69 แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราสามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 ผลอุชิอุชิ หรือผลไบซัน ผู้ที่กินเข้าไปก็คือ ดอตัน ผลนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนดอตันให้กลายเป็นไบซันขนาดใหญ่ ที่ในร่างของไบซันนี้ก็จะทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ที่ก็จะเร็วซะยิ่งกว่าม้าซะอีกนะครับ และในร่างไฮบริดนั้นก็จะทำให้เขามีกำลังมหาศาล ต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่ว เคลื่อนไหวได้อย่างหลากหลาย รับมือได้ในทุกสถานการณ์เหมือนกับมนุษย์เลย แต่ที่เป็นข้อดีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพละกำลังอย่างเดียวนี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ด้วยตัวของผู้ที่กินเข้าไปอย่างดอตัน ที่ก็จะมีทักษะในการต่อสู้ที่สูงระดับที่เป็นถึงองครักษ์ของราชาในอาณาจักรดรัมเนี่ยทำให้เขาเป็นผู้ที่ดึงประสิทธิภาพของผลไบซันออกมาได้มากพอสมควรเลยล่ะครับ อันดับที่ 9 ผลอินุอินุ หรือผลสุนัขพันธุ์แจ็คคาว ผู้ที่กินเข้าไปก็คือ จาคาครับ จาคาจะสามารถเปลี่ยนร่างของตัวเองให้กลายเป็นสุนัขพันธุ์แจ็คคาว สุนัขขนาดเล็กสายพันธุ์เดียวกับหมาจิ้งจอก ที่ก็จะสามารถพบเห็นได้ในเขตของแอฟริกาตอนเหนือนะครับ โดยผลนี้ก็จะสามารถทำให้ตัวของจาคาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว แต่ก็ยังไม่ได้เร็วจนมองไม่ทันนะครับ ซึ่งณเวลาปัจจุบันเนี่ยวันพีซมังงะก็เดินทางกันมาถึงตอนที่ 1108 กันแล้ว เราก็ยังมีข้อมูลของเจ้าผลปีศาจผลสุนัขพันธุ์แจ็คข่าวนี้น้อยมากๆ ซึ่งก็จะเป็นในฉากที่เราจะได้เห็นจาคาเนี่ยพุ่งเข้าไปหวังที่จะโค่นครอกโคไดลงได้ด้วยดาบ แบบว่าเปิดก่อนได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็กลับเป็นตัวของจาคาเองนั่นแหละครับ ที่ก็จะเป็นฝ่ายโดนเล่นงานซะแทน จนผ่านมาเป็นเวลาหลายพันตอนแล้ว เราก็ยังไม่ได้มีโอกาสเห็นเขาโชว์พลังของผลสุนัขพันธุ์แจ็คข่าวนี้สักทีครับ เอ้า นี่มันคลิปผลปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย อันดับที่ 8 ผลโทริโทริ หรือผลเหยี่ยว ผู้ที่กินเข้าไปก็คือเปรูครับ เปรูก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นกระสอบทรายแห่งอาราบัสตานะครับ เอ้า นี่มันคลิปผลปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดจริงปะเนี่ย ซึ่งไอ้เจ้าผลเหยี่ยวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเปรูให้กลายเป็นเหยี่ยวได้ครับ โดยเราก็จะได้เห็นเปรูเขาโชว์ฝีมือในการต่อสู้กับชาวแก๊ง ที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายตัวของเจ้าหญิงวีวีในร่างไฮบริสที่บินมาจากท้องฟ้า พร้อมกับสาดกระสุนใส่พวกชาวแก๊ง แต่ก็โชว์ความเท่ได้นิดเดียว ก็โดน Nico robin ที่ในตอนนั้นอยู่ฝั่งของครอกโคไดเล่นงานหักกระดูกเข้าให้ แต่ทางด้านความสามารถในการบินของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าร้ายกาจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความได้เปรียบจากการที่อยู่บนที่สูงกว่า ที่นอกจากจะบินได้แล้ว ยังเร็วอีกด้วยนะ เพียงแค่ความสามารถนี้ความสามารถเดียว คนที่สามารถต่อสู้กับเปรูได้นั้น ก็จะถูกจำกัดลงไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่ 7 ผลเฮบิเฮบิหรือผลงูอนาคอนดา ผู้ที่กินเข้าไปก็คือโบอาซันเดอร์โซเนีย ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปอย่างโบอาซันเดอร์โซเนีย สามารถแปลงร่างเป็นอนาคอนดาที่มีรูปร่างใหญ่โตทำให้พลังในการต่อสู้และความเร็วเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปอีกด้วยครับ ซึ่งก็จะผิดกับรูปลักษณ์อันใหญ่โต โดยปกติแล้วงูอนาคอนดาเนี่ยก็จะเป็นงูสายพันธุ์ที่ไม่มีพิษนะครับ แต่จะสังหารเหยื่อด้วยแรงรัดอันมหาศาล ใช้ร่างกายอันใหญ่โตได้อย่างคุ้มค่ามากๆ ในฉากที่สู้กับลูฟี่เนี่ยก็จะสร้างความลำบากได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เหตุที่ผมหยิบเธอมาอยู่ในฝั่งของสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าตัวของโซเนียเนี่ยเธอเป็นนักรบชั้นสูงของเผ่ากูจา และคุณสมบัติของงูที่มีหางยาวเฟื้อยนั่นแหละครับ ที่ก็จะสามารถใช้ได้อย่างสารพัดประโยชน์มากกว่าผลปีศาจสายโซออนทั่วไป แล้วก็ดูจะมีความสามารถที่สูงกว่าผลปีศาจสายโซออนผลอื่นแน่ๆ อันดับที่ 6 ผลเฮบิเฮบิหรือผลงูจงอาง ผู้ที่กินเข้าไปก็คือโบอาแมริโก ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถแปลงร่างของตนเองให้กลายเป็นงูสายพันธุ์คลิงคอบบ้าหรืองูจงอางได้นั่นเองครับ ความสามารถก็จะคล้ายๆกับผลงูอนาคอนดาเมื่อกี้เลย แต่ก็จะมีความสามารถในการพ่นพิษ ที่ก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลขึ้นมาอีกหน่อยได้ แต่อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ผิวหนังของแมริโกเนี่ยก็จะสามารถทนทานต่อไฟได้อีกด้วยครับ ใน anime เราก็จะได้เห็นว่า ตัวของแมรี่โกเธอเนี่ยใช้ท่าที่ทำให้ไฟลุกไหม้ไปทั่วทั้งตัวแล้วก็ใช้ในการต่อสู้ด้วยซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆน้องๆกันอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผิวหนังของมนุษย์เราไม่สามารถทนต่อไฟได้นะครับน้องๆอย่าหาทำตามตัวของแมรี่โกเป็นอันขาดเลยนะไม่งั้นแล้วก็ร่างกายของน้องๆจะเกิดแผลไฟไหม้ที่ปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยล่ะซึ่งตัวของแมรี่โกเนี่ยเธอก็เป็นถึงนักรบระดับสูงของคุจาอีกคนหนึ่งครับฝีมือของเธอเนี่ยก็เลยจะสูงพอที่จะได้มาอยู่อันดับที่6นี้นั่นเองครับว้าว อันดับที่ 5 ผลฮิโตฮิโตะหรือผลมนุษย์ ผู้ที่กินเข้าไปก็คือโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ครับตัวของชอปเปอร์เนี่ยแต่เดิมแล้วเขาก็จะเป็นกวางที่กินผลมนุษย์เข้าไปครับซึ่งเรื่องนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วล่ะเนาะซึ่งพลังของผลผลนี้มันก็จะเปลี่ยนร่างของชอปเปอร์ให้กลายเป็นเหมือนกับเด็กผู้ชายได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นร่างไฮบริดของเขานะครับส่วนร่างกล้ามๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร่างมนุษย์แบบเต็มตัวของเขาเป็นไงล่ะมีหูด้วยเห็นไหมครับโดยปกติแล้วความสามารถของผลสายโซออนก็จะมีเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่พลังของผลมนุษย์ที่ชอปเปอร์กินเข้าไปเนี่ยมันก็กลับส่งผลให้ตัวของชอปเปอร์กลายเป็นมนุษย์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ก็จะสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้แบบไม่รู้จบจนสามารถคิดค้นหาวิธีที่จะสามารถเพิ่มร่างให้กับตนเองได้อีกหลายร่างเลยล่ะซึ่งแต่ละร่างเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปด้วยซึ่งบางร่างเนี่ยก็จะมีร่างกายที่ใหญ่โตและพละกำลังที่มหาศาลจนสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้เลยล่ะครับ อันดับที่ 4 ผลอินุอินุหรือผลหมาป่าผู้ที่กินเข้าไปก็คือจาบราครับผลนี้ก็จะเปลี่ยนผู้ที่กินเข้าไปให้กลายเป็นหมาป่าเพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วนอกจากนี้ก็ยังจะเพิ่มความสามารถในการดมกลิ่นอีกด้วยไอ้เรื่องความสามารถในการดมกลิ่นเนี่ยเห็นจากในอนิเมะหลายๆเรื่องบางเรื่องก็จะเป็นประโยชน์ใช้ในการดมกลิ่นตามหาสิ่งของตามหาเพื่อนใช่ไหมล่ะครับแต่ในบางทีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนอะเนาะเช่นแบบเอาของที่กลิ่นแรงๆมาให้ดมจนเสียสติอะไรอย่างนี้ครับทำให้อาจจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้กันไปก็นับแค่พลังทางร่างกายที่เพิ่มขึ้นมาก็แล้วกันนะครับด้วยความที่ตัวของจาบราเนี่ยเป็นถึงสมาชิกคนหนึ่งของ CP9 เขาก็จะมีทักษะในการใช้รูปแบบทั้ง6ที่ช่ำชองมากๆเมื่อเอาทักษะที่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธมาบวกกับพลังของผลปีศาจสายโซออนที่ก็จะเพิ่มศักยภาพทางร่างกายของเขาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวของจาบราเป็นผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนระดับต้นๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 ผลทามะทามะหรือผลไข่ผู้ที่กินเข้าไปก็คือบารอนทามาโกะครับผู้ที่กินผลนี้เข้าไปอย่างบารอนทามาโกะเนี่ยเขาก็จะดูแปลกประหลาดไปสักเล็กน้อยนะครับคือจะมีเปลือกไข่ขึ้นมาครอบคลุมบริเวณสะโพกนะแล้วก็จะมีสถานะทางร่างกายเป็นไข่อีกด้วยซึ่งเมื่อพ่ายแพ้ในการต่อสู้จนตัวแตกไปเนี่ยไข่แดงสดๆในร่างกายของเขาก็จะทะลักออกมากองลงบนพื้น ซึ่งไอ้เจ้าไข่แดงนี่แหละครับมันก็จะเจริญเติบโตกลายมาเป็นลูกเจี๊ยบก่อนซึ่งเจ้าลูกเจี๊ยบนี้มันก็จะมีความสามารถทางด้านร่างกายเหมือนกับบารอนทามาโกะทุกประการเลยล่ะครับหรือก็คือบารอนทามาโกะที่ตายไปแล้วนี่แหละก็จะเกิดใหม่มาเป็นลูกเจี๊ยบได้ในทันทีและไอ้เจ้าตัวลูกเจี๊ยบนี้ก็จะวิวัฒนาการเติบโตไปเป็นไก่ครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะกลายมาเป็นตัวของบารอนทามาโกะตามปกติดังเดิมได้ตามลำดับนั่นแหละครับโดยไอ้เจ้าทักษะในการต่อสู้ของบารอนทามาโกะเนี่ยมันก็จัดได้ว่าเก่งเลยล่ะยิ่งมันมีความสามารถที่เกือบจะเป็นอมตะแบบนี้แล้วด้วยก็ยิ่งดูกลายเป็นศัตรูที่รับมือได้ยากมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่ 2 ผลอุชิอุชิหรือผลยีราฟผู้ที่กินเข้าไปก็คือคาคุผลนี้ก็จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นยีราฟแล้วก็จะมีความเร็วความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่เพิ่มขึ้นมาด้วยใน anime เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าส่วนใหญ่ตัวของคาคุจะใช้ร่างไฮบริดในการต่อสู้ใช่ไหมล่ะครับและส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ความสามารถจากความยาวของคอมามีส่วนในการต่อสู้ด้วยซึ่งนั่นมันก็จะทำให้เขามีขอบเขตระยะในการต่อสู้ที่กว้างมากๆเลยล่ะและก็จะถือว่าตัวของคาคุเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมากคนหนึ่งเลยนะเพราะตัวของเขาเนี่ยเพิ่งจะได้รับพลังจากผลปีศาจมาไม่นานเขาก็นำมันมาประยุกต์ใช้กับรูปแบบทั้ง6ได้อย่างช่ำชองเลยล่ะจนสามารถรับมือกับนักดาบอันดับหนึ่งแห่งกลุ่มหมวกฟางได้อย่างสูสีสุดๆและล่าสุดที่ตัวของคาคุปรากฏตัวออกมาบนเกาะเอ็กเฮดเขาก็มาพร้อมกับพลังของผลยีราฟขั้นตื่นอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้พลังของผลปีศาจสายโซออนธรรมดาที่เก่งเป็นอันดับต้นๆในเรื่องวันพีซเลยล่ะครับ อันดับที่ 1 ผลเนโกเนโกหรือผลเสือดาวผู้ที่กินเข้าไปก็คือรุจิครับผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นเสือดาวได้ที่ก็จะเพิ่มความเร็วและพละกำลังในการต่อสู้ขึ้นพอสมควรเลยล่ะซึ่งในฉากที่ต่อสู้ในภาค ADS Lobby นั้นรุจิก็สามารถพลิกแพลงใช้พลังของเสือดาวได้อย่างหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นในการต่อสู้หรือเปลี่ยนร่างของตนเองให้เป็นเสือดาวเต็มตัวเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ที่ก็จะสามารถไปโจมตีลูฟี่ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนอกจากนี้หลังจากภาควานโนะตัวของรุจิก็ยังสามารถพัฒนาร่างกายของตนเองให้สามารถไล่ตามศักยภาพของผลปีศาจได้ทันจนผลเนโกเนโกะหรือผลเสือดาวของเขาเนี่ยตื่นขึ้นมาจนสามารถต่อกรกับลูฟี่ในร่างเกียร์ 5 ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวครับในตอนนี้ผมคิดว่าหมอนี่น่ะเป็นผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนธรรมดาธรรมดาที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซแล้วล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับมีผลปีศาจสายโซออนที่เพื่อนๆชอบถูกจัดอยู่ในแรงนี้กันหรือเปล่าหรือผลปีศาจสายโซออนของแท้ที่เพื่อนๆชอบเนี่ยคือผลอะไรกันแน่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับและด้วยความที่คลิปนี้มันเป็นผลปีศาจสายโซออนความสามารถเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะครับคือเปลี่ยนร่างเพื่อเพิ่มความเร็ว หรือเพิ่มความแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ ถ้าจะหาความแตกต่างจากผลปีศาจสายโซออนเนี่ย ก็คงจะเป็นพวกสัตว์ที่มีเอกลักษณ์มากๆ อย่างเช่นพวกกระต่ายที่จะสามารถกระโดดได้เยอะกว่าชาวบ้าน หรือเสือชีตาที่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในหมู่นักล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินความแข็งแกร่งของตัวละครแต่ละคนดี ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาคนที่สามารถดึงพลังของผลปีศาจสายโซออนผลนั้นๆออกมาได้สูงที่สุด และคนที่สามารถดึงเอาพลังของผลปีศาจสายโซออนผลนั้นออกมาได้ต่ำที่สุด มาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินก็แล้วกันนะครับ ส่วนพวกผลปีศาจสายโซออนของแท้ที่ผมไม่ได้หยิบมาใส่ในแรงนี้ ผมก็อาจจะเอาไปทำอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปที่มีชื่อว่าผลปีศาจสายโซออนที่อ่อนแอที่สุดก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็อาจจะมาในเร็วๆวันนี้ก็เป็นได้ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่ม Subscribe รอกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Shinobi69 แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนเราเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าอยาก donate ให้เราโดยตรงเนี่ยก็สามารถ donate ให้เราผ่านบัญชีธนาคารใน Description ได้เลย หรือสามารถเลือกซื้อสินค้าที่น่าสนใจในราคาพิเศษกันได้ในช่อง Description ด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ